ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวก็อยู่ในช่วงของครอบครัวอาสาครับ ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกู้ภัยแสงธรรมเชียงรายครับ ที่ส่งคลิปมาให้กับทางทีมงานช่องน้องโปรดพาเที่ยวในช่วงของครอบครัวอาสาครับ เพื่อเผยแพร่เพื่อเตือนสติเตือนภัยทุกท่านให้ขับรถด้วยความระมัดระวังครับ ครับในที่เกิดเหตุนะครับเป็นเหตุรถจยพลิกคว่ำด้วยตนเองครับ ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บชายหนึ่งรายช่วงนี้ทีมกู้ภัยแสงธรรมเชียงรายครับกำลังเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บส่งรพ.เชียงราย เราก็มาชมภาพบรรยากาศในที่เกิดเหตุกันเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวช่วงครอบครัวอาสาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแบบนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ